สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่ร้านเบลล่านะครับ ผมโบครับผม ก็วันนี้เรามาดูอีกคันหนึ่งเนาะ อันนี้เข้ามาใส่ล้อทำล้อโตหน้าหลัง สิบเจ็ด นะครับ ก็ยางหน้า หนึ่งร้อยห้าสิบ หลัง หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับผม ใส่บังโคลนสั้น แต่ว่าที่คันนี้พิเศษกว่าคันอื่นคือใส่ไฟเลี้ยวจิ๋วนะ จิ๋วแค่ไหนมาดูกัน ปกติส่วนมากคนจะใส่ตัว Rizoma Club S ใช่ไหมครับ อันนี้เป็นตัวที่รถผมเองก็ใช้นะ จะเป็น Motogadget เทน สาม อ่ะ มาดูกัน อันนี้ครับเป็นอันนี้ไฟหรี่นะอ่ะลองเบรก โอ้โห อันนี้ผมว่าสว่างกว่าตัว Rizoma อีกนะครับ แล้วก็เล็กเล็กมาก เล็กประมาณเหรียญยี่สิบห้าตังค์ได้มั้ง โอเค ลองเปิดไฟเลี้ยวหน่อยครับ ครับผม คันนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรเยอะนะ ล้อโตเป็นเบสิกเลยครับ แต่ว่าล่ำเลย ครับผม